ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมสดุดีบทที่แปดสิบ ข้าแต่พระผู้เลี้ยงของอิสราเอล ขอทรงสดับฟัง พระองค์ผู้ทรงนำโยเซฟอย่างนำฝูงแกะ พระองค์ผู้ประทับเหนือเครูบ ขอทรงสำแดงพระเกียรติสิริของพระองค์ต่อหน้าเอฟราอิม เบนยามิน และมนัสเส ขอทรงสำแดงพระเดชานุภาพมาช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายคืนสู่สภาพดี ขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงเหนือข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้รับการช่วยให้รอด ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ พระพิโรธของพระองค์จะคุกรุ่น ต่อคำอธิษฐานของเหล่าประชากรของพระองค์ไปอีกนานเท่าใด พระองค์ทรงให้พวกเขากินน้ำตาต่างอาหาร ทรงให้พวกเขา ดื่มน้ำตาเต็มอิ่ม พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นที่ดูหมิ่นของบรรดาเพื่อนบ้าน และเหล่าศัตรูเย้ยหยันเรา ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายคืนสู่สภาพดี ขอพระพักตร์ของพระองค์ ทอแสงเหนือข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้รับการช่วยให้รอด พระองค์ทรงนำเถาองุ่นออกมาจากอียิปต์ ทรงขับไล่ชนชาติต่างๆออกไป และปลูกเถาองุ่นนั้นไว้ พระองค์ทรงหักร้างถางพงและพรวนดิน แล้วเถาองุ่นก็หยั่งรากงอกคลุมทั่วดินแดน แผ่ร่มเงาปกคลุมภูเขาต่างๆ ชูกิ่งก้านคลุมสนสีดาอันสูงใหญ่ แผ่สาขาไปจดทะเล ชูแขนงไปถึงแม่น้ำ เหตุใดพระองค์จึงทรงพังกำแพงลง ทุกคนที่ผ่านไปมาก็เด็ดผลองุ่นไป หมูป่ารุมถึงเถาองุ่น และสรรพสัตว์แห่งท้องทุ่งก็รุมกิน ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ ขอทรงกลับมาหาข้าพระองค์ทั้งหลายเถิด โปรดทอดพระเนตรจากฟ้าสวรรค์ มาดูแลเถาองุ่นนี้เถิด รากที่พระหัตถ์ขวาของพระองค์ได้ทรงปลูกไว้ บุตรซึ่งพระองค์ทรงชุบเลี้ยงมาเพื่อพระองค์เอง เถาองุ่นของพระองค์ถูกโค่น ถูกเผาวอดวาย เมื่อพระองค์ทรงกำราบ เหล่าประชากรก็พินาศ ขอให้พระหัตถ์ของพระองค์อยู่เหนือผู้นั้นที่อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ ผู้เป็นบุตรมนุษย์ที่พระองค์ทรงเชิดชูขึ้นเพื่อพระองค์เอง แล้วข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่หันหนีจากพระองค์อีก ขอทรงฟื้นฟูข้าพระองค์ทั้งหลาย และข้าพระองค์ทั้งหลายจะร้องทูลออกพระนามของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายคืนสู่สภาพดี ขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงเหนือข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้รับการช่วยให้รอด
ผมว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมสดุดีบทที่แปดสิบนะครับข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไรและพระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่สามครับพระคัมภีร์บันทึกว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้กลับสู่สภาพดี ขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะรอด สดุดีบทนี้นะครับเขียนโดยอาสาฟแล้วก็อาสาฟพูดประโยคเดียวกันนี้นะครับสามครั้งด้วยกันคือในข้อที่สามและในข้อที่เจ็ดแล้วก็ในข้อที่สิบเก้า แสดงว่าอาสาฟต้องการสิ่งเหล่านี้มากคือ ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานอิสราเอลนั่นคือความหมายของคำว่าขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงเพื่อข้าพระองค์ก็คือขอพระเจ้าทรงโปรดปรานข้าพระองค์ และขอให้อิสราเอลกลับสู่สภาพดี เหมือนเดิมก่อนที่จะถูกศัตรู ทำลายเหมือนณเวลานี้ คำว่ากลับสู่สภาพเดิมนั้นหมายถึง การกลับไปยังจุดเดิม การนำสิ่งที่สูญเสียไปแล้วนะครับกลับมาใหม่ การฟื้นฟูใหม่ นั่นคือสิ่งที่อา อาสาฟได้อธิษฐานกับพระเจ้า พี่น้องครับ การที่ ขอให้ พระพักของพระองค์ทอแสงเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย หมายถึง เมื่อมีการ ทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราที่เป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ที่เมื่อเรากลับใจจากความบาป พระสิริของพระเจ้าที่สูญเสียไปตั้งแต่สมัยที่อาดัมและเอวาทำความบาป พระสิริที่สูญเสียไปนั้นได้กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเมื่อเรากลับใจจาก ความบาปตัดสินใจต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ดังนั้นเมื่อพระสิริของพระเจ้ากลับเข้ามาในชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่ง ชีวิตของเราก็จะแสดงให้คนอื่นเห็นพระสิริหรือการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ด้วยอย่างชัดเจน และก็ชีวิตของเรา ควรจะสะท้อนพระสิริ สะท้อนพระฉายของพระเจ้า เหมือนกับดวงจันทร์ที่ไม่มีแสงในตัวเองแต่สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ เหมือนกันครับชีวิตของคริสเตียนเราก็ควรจะสะท้อนพระสิริสะท้อนพระลักษณะ สะท้อนพระสง่าราศีของพระเจ้าไปให้คนอื่นได้เห็น พี่น้องครับพระเจ้าได้ให้ลักษณะ ของพระคริสต์ คือผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งเก้าอยู่ในชีวิตของเราตั้งแต่วันแรกที่เรากลับใจใหม่เป็นคริสเตียนแล้วพระเจ้าให้ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างน้อยเก้าแห่งอยู่ในชีวิตของเรา หน้าที่ของเราที่เป็นคริสเตียนก็คือ แสดงผล พระวิญญาณที่อยู่ภายในชีวิตของเราออกมาภายนอก ให้คนอื่น เห็นในชีวิตประจำวัน ความรักความปราบปลื้มใจความอ่อนสุภาพความดีความปราณีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตนทั้งหมดคือผลพระวิญญาณทั้งเก้าที่พระเจ้าใส่ไว้ให้กับเราในวันแรกที่เรากลับใจใหม่เป็นคริสเตียนนั้นหน้าที่ของเราก็คือเมื่อผลพระวิญญาณอยู่ในเราแล้วให้ฉาย ผลพระวิญญาณนั้นออกมาให้แสดงผล ของพระวิญญาณนั้นให้ปรากฏออกมายังคนภายนอกที่รู้จักเราเพื่อเมื่อเขาเห็นผลของพระวิญญาณเขาเห็นพระสิริของพระเจ้าเขาจะมีโอกาสได้มากลับใจเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าของเราหน้าที่ของเราที่เป็นคริสเตียนก็คือทำยังไงก็ตามที่จะ ฉายพระสิริของพระเจ้า สะท้อนพระสิริของพระเจ้าสะท้อนผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ออกมาในการดำเนินชีวิตประจำวันใน Marketplace ของเรา แต่หน้าที่ของมารซาตานนั้นจะเป็นตรงกันข้ามครับพี่น้อง หน้าที่ของเราต้องการจะสะท้อน พระสิริของพระเจ้าออกมาให้คนภายนอกเห็นพระเจ้าหน้าที่ของมารไม่ต้องการให้พระสิริของพระเจ้าในเรา สะท้อนออกมาภายนอกมันต้องการให้พระสิริของพระเจ้ามันต้องการให้การทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตคริสเตียนของเราอย่างเดียวไม่ให้ออกมา ภายนอก จริงๆแล้วมันอยากจะกำจัด การทรงสถิตของพระเจ้ามันอยากจะกำจัดพระสิริของพระเจ้าในชีวิตของเราแต่มันทำไม่ได้เพราะเรากลับใจใหม่แล้วนะครับเราเป็นคริสเตียนแล้ว มันทำไม่ได้มันไม่สามารถที่จะ กำจัด พระสิริของพระเจ้าในชีวิตของเรา ให้อยู่ในกล่องให้ไม่ออกไป ให้คนมองไม่เห็นพระเจ้ามันไม่สามารถกำจัดได้ แต่เมื่อมันกำจัดไม่ได้มันก็เลยต้อง จำกัด จำกัดไม่ได้เพราะเรารู้จักกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าให้ผลพระวิญญาณทั้งเก้าอยู่ในชีวิตของเราแล้วมัน กำจัดผลพระวิญญาณออกไปไม่ได้เพราะพระเจ้าเป็นคนให้และอยู่ในเรามันจำมันมันกำจัดไม่ได้แต่มันจำกัด ได้ นะฮะกำจัดก็คือทำให้หมดไปซึ่งมันทำไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าใส่ผลพระวิญญาณลงมาในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นมันกำจัดให้หมดไปไม่ได้แต่มันจำกัดได้จำกัดคืออะไรจำกัดคือให้มีอยู่แต่ไม่ให้ฉายแสงออกมา ให้มีอยู่แต่ไม่ให้คนเห็น ให้มีอยู่แต่อยู่แค่ภายในเราแต่ไม่ปรากฏออกมาภายนอก และอะไรล่ะที่มันจะ จำกัด มันกำจัดไม่ได้ใช่ไหมครับแต่มันจะ จำกัดได้อะไรที่มันทำให้เรา ให้มันจำกัดไม่ให้ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ให้พระสิริของพระเจ้าออกไปให้คนภายนอกเห็น ความบาปนะครับ ความบาปที่เราทำในโรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบสามบอกว่า ความบาปทำให้พระสิริของพระเจ้าหม่นหมองลง คือพระสิริของพระเจ้าหรือการทรงสถิตของพระเจ้า ในชีวิตของเราแทนที่จะเจิดจ้า ใครก็ตามที่มองมาในชีวิตของเราจะเห็นพระสิริของพระเจ้าอย่างชัดเจนอย่างเจิดจ้าแจ่มจรัส แต่ความบาปพระคัมภีร์บอกโรมบทที่สามข้อยี่สิบสามทำให้พระสิริของพระเจ้าพระฉายของพระเจ้าหม่นหมองหม่นหมองเป็นยังไงครับเคยเห็นหลอดไฟที่ใช้มานานๆหลายสิบปีแล้วไหมครับบางทีเมื่อมันเสื่อมสภาพเพราะว่าอายุการใช้งานเวลาเราเปิดเนี่ยแสงมันจะไม่ชัดมันจะมองไม่เห็นทั้งห้องแต่มันจะมองเห็นไม่ชัดเจนแบบสลัวสลัวเพราะว่า อ่าอ่า มันมันกำลังจะหมดอายุ เหมือนกันเลยครับมันจะไม่ชัดเจนมันจะขมุกขมัวเช่นเดียวกันครับเมื่อเราทำความบาปก็จะทำให้คนเนี่ย นะครับมองไม่เห็น พระสิริของพระเจ้า มองไม่เห็นผลของพระวิญญาณออกไปอย่างชัดเจนเพราะความบาปเป็นไงฮะมันเป็นเหมือนกับที่ผมบอกไปเมื่อคราวที่แล้วมันเหมือนกับฝุ่นที่มาเกาะอยู่ที่กระจก ไฟหน้าของรถเก๋งของเรา เกาะไปนานๆเข้า ก็ทำให้นะครับไฟหน้าที่จะฉายออกไปเห็นทางอย่างชัดเจนเนี่ยไม่ค่อยเห็นละมองไม่ค่อยเห็นทางละจนกว่าเราต้องไปล้างไปขัดมันออกด้วยน้ำยาพิเศษมันก็จะกลับมาใสเหมือนเดิมเช่นเดียวกันครับความบาปก็ทำให้ พระสิริของพระเจ้าในชีวิตของเราที่เคยแจ่มจรัสเจิดจ้าไหมฮะหม่นหมองลงขมุกขมัวคนมองเห็นไม่ชัดเจนความบาปคือเมฆหมอก ที่บดบังพระสิริของพระเจ้าในชีวิตของคริสเตียน และก็ความบาปที่เราทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ หรือความบาปที่เรารู้ตัวแต่ไม่สารภาพจะสูบพลังฝ่ายวิญญาณของคริสเตียนออกไปทำให้คริสเตียนเนี่ยอ่อนแอไม่มีพลัง ครับมี คนที่บอกบอกว่าเห็น นกนะครับอินทรีขนาดยักษ์ตัวหนึ่งนะครับเป็นไงครับ ก็ ลงมาจากอากาศนะครับแล้วก็มา จับค้างคาวตัวหนึ่งนะครับ บินขึ้นไปเพื่อจะเอาไปเป็นอาหารไปกินที่รังนกก็บินสูงขึ้นไปเรื่อยๆนกอินทรีก็บินสูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆจากนั้นคนทาง พื้นดินก็มองเห็นว่านกอินทรีค่อยๆค่อยๆบินต่ำลงมาบินต่ำลงมาแล้วก็ในที่สุดก็มาตกตุ๊บลงไป อ้าวมันจับค้างคาวแล้วมันจะบินขึ้นไปกินที่รังของมันที่อยู่บนยอดเขาสูงจากนั้นมันค่อยๆบินต่ำแล้วก็ตกลงมาปรากฏไปดูที่ นกอินทรีนะครับ มือยัง กรงเล็บของมันยังขยุ่มค้างคาวตัวนั้นอยู่เลยแต่ว่าพอดูที่ตัวค้างคาวปรากฏว่าเป็นค้างคาวดูดเลือดนะครับเอาปากเจาะไปที่นะครับ กลางกลางอุ้งเท้าของนกอินทรีแล้วก็ดูด เลือดนกอินทรีดูดไปเรื่อยๆเลยนกอินทรีตอนแรกก็มีพลังแรงก็บินจะเอาค้างคาวนี้ไปกินที่ รังกับครอบครัวมีพลังมากเลยแต่ว่าถูกดูดเลือดไปเรื่อยดูดเลือดไปเรื่อยโดยไม่รู้ตัวไอ้ค้างคาวดูดเลือดมันก็ตัวใหญ่มันก็ดูดจนเลือดนกอินทรีหมดแล้วก็พอเลือดหมดก็หมดแล้วก็ตกตุ๊บลงมาตายนี่เห็นไหมครับความบาปเป็นอย่างนั้นแหละครับความบาปที่เราซ่อนไว้และไม่สารภาพจะทำให้เรา สูญเสียพลังฝ่ายวิญญาณเพราะมันจะดูดเอาพลังฝ่ายวิญญาณของเราไปและมันจะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจในการรับใช้พระเจ้าดังนั้นถ้าเราอยากเห็นพระสิริของพระเจ้าฉายชัดเจนไม่หม่นหมองในชีวิตของเราเราจะต้องเป็นครับดำเนินชีวิตในความบริสุทธิ์เลิกทำความบาปไม่ดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปอาเมนไหมครับ อาเมนให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่เรารู้ว่าชีวิตของเราจะแสดงผลของพระวิญญาณออกมาพระสิริของพระเจ้าจะออกมาอย่างชัดเจนเมื่อเราไม่มีความบาปที่ไม่ได้สารภาพอยู่ในชีวิตเราไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปอีกต่อไปขอพระเจ้าช่วยเหลือที่เราจะเป็นคริสเตียนที่มีพลังไม่เป็นเหมือนกับค้างคาว ไม่เป็นเหมือนกับนกอินทรีตัวนั้นที่ถูกค้างคาวดูดเลือดดูดเลือดจนหมดพลังและตกลงมาตายอย่าให้ชีวิตและการรับใช้พระเจ้าของเราหมดพลังเพราะถูกความบาปสูบเอาพลังของเราไปเรา ขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานเผื่อคนที่พระบิดาเจ้าอยู่ใน ความบาปต่างๆก็ขอพระเจ้า อวยพระพรเขาให้เขามีชัยชนะเหนือความบาปที่เขากำลังทำอยู่ได้เพื่อชีวิตและการรับใช้พระเจ้าของเขาจะมีพลังและไม่หมดเรี่ยวแรงในฝ่ายวิญญาณเราขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับพระวจนะของพระเจ้าในลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราสั่งมันจะออกไปจากร่างกายของเราอาเมนไหมครับพร้อมนะครับเอามือวางตรงจุดที่เจ็บป่วยหรือถ้าท่านสบายดีแล้วแต่รู้ว่ามีคนอื่นเจ็บป่วยเราจะสั่งให้ออกไปจากร่างกายนั้นนะครับโรคภัยไข้เจ็บทุกประการ ข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเราสั่งให้โรคโควิดจงออกไปจากร่างกายของคนที่ฟังอยู่ ในขณะนี้เส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดไปเรื่องหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำคอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหารูมาติซึมโรคเกาต์การชาตามมือตามเท้าการเป็นอัมพฤกษ์การเป็นอัมพาตกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนร้อนในเนื้องอกทุกจุดมะเร็งทุกจุดโรคซึมเศร้าและโรคอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาเราขอสั่งให้ออกไปจากร่างกายของคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ทุกๆคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อย่าลืมนะครับทางซ้ายมือของท่านมี คิว อาร์ Code ท่านสแกนถ่ายรูปจะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์มากมายในฝ่ายวิญญาณของท่านอย่าลืมส่งลิงก์มานาจารย์ใหญ่ไปให้คนที่ท่านคิดว่าจะมีประโยชน์ต่อเขาเพื่อเขาจะได้รับพระพรจากพระเจ้าทุกเช้าด้วยกันพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หา
ท่านและ มอบสันติสุข